สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส ทางค่ายใหญ่อย่าง Yamaha เองนั้นได้ทำการเปิดตัว YZF-R3 รถสปอร์ต Full Fairing โฉมใหม่ล่าสุดสำหรับการทำตลาดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อัปเดตสีสันใหม่ในโทนที่แปลกตาออกไปสำหรับตลาดอเมริกาเหนือนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมันมีชื่อของสีสันนี้อย่างเป็นทางการว่า Electric Teal สำหรับสเปคของ Yamaha YZF-R สาม สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นจะมาในเครื่องยนต์แบบ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี สอง สูบเรียง สี่ จังหวะ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ Double Overhead Camshaft สี่ วาล์วให้แรงม้าสูงสุดที่ สี่สิบสอง พี เอส ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดที่ ยี่สิบเก้าจุดหก นิวตันเมตร ที่ เก้าพัน รอบต่อนาที จุดระเบิดแบบ ที ซี ไอ สำหรับชิวหน้าและการออกแบบไฟ แอล อี ดี ด้านหน้านั้นจะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก YZF-R วัน นะครับ ตัวแชสซีของรถจะมีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง แฮนด์รถจะเป็นแบบแฮนด์จับโช้คใต้แผงคอ มีระบบเบรก เอ บี เอส ติดตั้งมาให้เป็นมาตรฐานนะครับ ส่วนระบบกันสะเทือนด้านหน้าจะเป็น Upside Down แบบหัวกลับขนาด สามสิบเจ็ด มิลลิเมตรของ เค วาย บี ติดตั้งมาให้ด้วย โดยโทนสีใหม่อย่างเจ้า Electric Teal นั้นจะมาในสีเขียวเข้ม ตัดกับสีส้มของล้อแม็กและลวดลายสติกเกอร์ต่างๆบนตัวรถ ทำให้มันมี feeling ที่แตกต่างออกไปจากโทนสีปกติของรถรุ่นนี้ ซึ่งก็ต้องมารอดูกันว่าในตลาดประเทศอื่นๆนั้น จะมีการอัปเดตโทนสีนี้เข้าไปใน line-up ด้วยหรือไม่ ส่วนราคาของ Yamaha YZF-R สาม ในประเทศไทยนั้นจะขายอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทด้วยกันครับ สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส